สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์2เปโตรบทที่2ข้อ17ถึง19นะครับผมให้หัวข้อวันนี้นะครับว่าเครื่องมือของผู้สอนผิดพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคนเหล่านั้นเป็นบ่อน้ำที่ไร้น้ำเป็นหมอกที่ถูกพัดไปพระองค์ทรงเตรียมขุมนรกมืดไว้สำหรับคนเหล่านั้นเพราะว่าเขาได้พูดโอ้อวดตัวและเขาได้ใช้ความปรารถนาชั่วทางกายล่อลวงคนทั้งหลายที่กำลังหนีไปจากผู้ที่หลงประพฤติผิดเขาสัญญาว่าจะให้คนเหล่านั้นพ้นจากการเป็นทาสแต่ตัวเขายังเป็นทาสของความเสื่อมทรามเพราะว่ามนุษย์พ่ายแพ้แก่สิ่งใดเขาก็เป็นทาสของสิ่งนั้นในพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงเครื่องมือของผู้ที่สอนผิดนะครับเป็นผู้ทำนายเทียมเท็จ2อย่างด้วยกันเครื่องมือของเขาคืออะไรครับอันที่1คือความปรารถนาด้านลบหรือตัณหาของมนุษย์นะครับอันที่2ก็เป็นความปรารถนาด้านบวกของคนเขารู้จักจุดอ่อนของคนครับมีความปรารถนาด้านลบทั้งด้านบวกเขาใช้เครื่องมือทั้งสองด้านเพื่อตัวเองนะครับเขาใช้ยังไงพระคัมภีร์ในข้อที่17บอกว่าคนเหล่านั้นเป็นบ่อไร้น้ำเมื่อเรามองไปยังบ่อยิ่งในทะเลทรายนะครับเวลามองไปที่บ่อเป็นไงครับโอ้โหนั่นคือความหวังเลยนะฮะวิ่งไปที่บ่อปรากฏไม่มีน้ำครับพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อเราพูดถึงบ่อที่ไร้น้ำมองไกลๆดูดีมีความหวังนะครับแต่ทำให้คนที่เข้าไปถึงนั้นก็ไร้ประโยชน์ยิ่งหมดกำลังใจพระคัมภีร์ว่าเป็นหมอกของพายุที่พัดไปดูเหมือนว่าจะมีความเย็นชุ่มชื่นแต่ว่าสุดท้ายลมพัดไปหมดครับสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เกิดอะไรเกิดขึ้นคนเหล่านี้ดูเหมือนภายนอกดูดีเหมือนกับทูตของพระเจ้าทูตของความสว่างแต่ว่าคนเหล่านี้แม้จะเป็นคนที่โอ้อวดความรู้ความดีของตัวเองและสัญญาว่าจะให้ประโยชน์มากมายกับคนที่ติดตามเขาและสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือคนปัจจุบันเนี่ยนะครับเราชอบดูอะไรที่งดงามภายนอกทุกยุคทุกสมัยแล้วครับไม่เฉพาะจะปัจจุบันเท่านั้นยุคก่อนก็เป็นแบบนั้นและมันเป็นด้านลบครับเพราะคนเราชื่นชมกับความดูดีทั้งหลายเกียรติยศชื่อเสียงความสุภาพอ่อนน้อมคำพูดน่าฟังวาทศิลป์เราชื่นชมกับสิ่งเหล่านี้แต่บางครั้งมันเป็นเพียงเสื้อคลุมขนแกะบนล่างของสุนัขจิ้งจอกนั่นเองเราต้องระมัดระวังนะครับพระคัมภีร์ถึงสอนเราบอกว่าอย่าไปชื่นชมอะไรเพียงภายนอกเพราะว่าการชื่นชมสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นมันเป็นเพียงที่เป็นสิ่งจอมปลอมดังนั้นเองต้องดูช้าๆหน่อยครับกับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเช่นเดียวกับคำสอนอย่าเพิ่งรู้สึกว่าการเทศนาสนุกสนานตลกขบขันเป็นคำพูดที่ถูกต้องต้องดูเนื้อแท้ด้วยว่าถูกต้องหรือไม่อันที่2ครับความปรารถนาด้านบวกตอนนี้ก็ได้พูดถึงอะไรครับเขาใช้ความปรารถนาด้านลบคือตัณหาของคนตอนนี้ใช้ความปรารถนาด้านบวกคืออะไรครับคนที่พยายามหนี จากการประพฤติผิดเขากำลังหนีด้านการประพฤติผิดแต่เป็นยังไงครับกลับไปลงเอยกับคนประเภทนี้คนเหล่านั้นมีความปรารถนาจะพ้นความผิดความบาปเป็นความปรารถนาด้านบวกแต่พวกเขากลับสัญญาครับว่านี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะติดตามพวกเขาแล้วคุณก็จะรอดพ้นบาปแบบง่ายๆแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นปัจจุบันเหมือนกันครับมีคำสอนมากมายที่ทำให้คนหลงไหลในรูปแบบโดยเอาพระเจ้ามาเป็นข้ออ้างทำแบบนี้แล้วคุณจะมีสันติสุขเกิดผลมากมายเมื่อพระเจ้านะครับบางทีก็ให้ทำพิธีกรรมแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นนะครับบางคนก็สอนบอกว่าล้มลงไปเดี๋ยวจะดีขึ้นทุกอย่างแต่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับหลักการของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าจงอุตส่าห์2เปโตร1ข้อ5จงอุตส่าห์สุดกำลังเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อไม่ใช่แค่เชื่อพระเจ้าหรือทำพิธีกรรมบางอย่างแต่ต้องอุตส่าห์สุดกำลัง ซึ่งตกในดินดีได้แก่คนที่ได้ยินพระวจนะเลื่อมใสศรัทธาแล้วเกิดผลด้วยความเพียรงานของพระเจ้าไม่ใช่แค่คนนั้นคนนี้มาอธิษฐานเผื่อว่าจะเจริญเติบโตไปดูในพระคัมภีร์สิครับมีพวกไหนบ้างที่เป็นแบบนั้นดังนั้นเองนะครับเครื่องมือของผู้สอนผิด1ครับความปรารถนาด้านลบหรือตัณหาของคนอันที่2ก็คือความปรารถนาด้านบวกนะครับก็คือความปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่สุดท้ายครับก็กลายเป็นเครื่องมือของคนสอนผิดอยู่ดีนั่นเองดังนั้นเองเราเองต้องระมัดระวังมากครับเพราะคนเหล่านี้ฉลาดเหลือเกินขอพระเจ้าเมตตาครับ